กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Battle Realms Hero Spotlight กับผมBoonBoo Gaming Channel กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่เกมเดิมอีกเช่นเคย นั่นก็คือ Battle Realms Steam Version ครับ วันนี้เรามาจะทำคลิปแนะนำฮีโร่ และฮีโร่ที่จะมาแนะนำวันนี้ก็คือ Vetkin เจ้าแห่งความเร็วแห่งเกาะ Battle Realms from the Serpent Clan ก่อนที่เราจะมาเริ่มคลิป รบกวนคุณผู้ชมกด subscribe เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ข้อมูลและทริคดีๆ ที่เป็นประโยชน์นะครับ และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้รับข้อมูลเกมนี้ก่อนใคร ก่อนหน้านี้ได้ทำคลิป Hero Spotlight ไปหลายตัวมาก แล้วก็ Unit Spotlight Tier 3ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงการอธิบายการแบ่งการโจมตีทั้ง 6 ประเภทของเกมนี้นะครับ ทั้ง 3 part อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าใครยังไม่ชมอาจจะไม่รู้เรื่องได้นะครับ เสียสละเวลาไปชม ผมรับรองว่าชมจบแล้วเก่งขึ้นแน่นอน 100% ย้อนกลับไปชมกันก่อนได้นะครับ มีลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลย หรือว่าคลิกที่ตัว i ที่มุมขวาบนก็ได้นะครับ ถ้ารู้เรื่องแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ผู้คนส่วนใหญ่บอกว่าเขาเป็นคนที่ไร้ค่า ไร้ประโยชน์ เพราะว่าในชีวิตประจำวันของเขาล้วนเสียเวลาไปกับเหล่าสาวสวยที่ชื่นชมในรอยสักและทรัพย์สินของเขา แต่บางคนบอกว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในเผ่า เพราะว่าเขามีความสามารถในการควบคุม วางแผนงาน และการบริหารทรัพย์สินทั้งหมดภายในเผ่า และทำให้เขาร่ำรวยได้จากความสามารถนั้น ในขณะที่ลอร์ดกาลินกำลังยุ่งอยู่กับงานเพียงอย่างเดียว Vetkin เป็นชายที่มีพรสวรรค์ในด้านสัดส่วนของร่างกาย ด้วยร่างกายที่เพรียวบางที่ดีทำให้เขารวดเร็วกว่าใครๆ ในแต่ละปีเขาชนะการแข่งขันเกือบทุกประเภทที่ใช้ความรวดเร็วในการตัดสินในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว เรื่องราวของ Vetkin เป็นเรื่องราวของความร่ำรวยแต่กำเนิดและจมสู่ความลำบากแร้นแค้นในยุคสงคราม และกลับมาร่ำรวยอีกครั้งด้วยความสามารถของเขาโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้อง เมื่อเขาเกิดมา เขามีมรดกที่ตกทอดกันมาในตระกูล แต่เมื่อเกาะ Battle Realms ได้เข้าสู่สงคราม ความลำบากก็เริ่มขึ้น และเมื่อ Vetkin เมื่ออายุได้ 14 ปี เขาก็ออกจากบ้านและเดินทางไปทิศทางเหนือ มีเพียงดาบและผ้าห่มบนหลังของเขา เขาใช้เวลาใน 2-3 ปีแรก ขโมยม้าและกระสอบข้าวของพ่อค้า และขายพวกมันกลับไปในราคาที่สูงเกินจริงในช่วงที่ขาดแคลนการหาประโยชน์ของเขา ในไม่ช้าก็ได้ความสนใจจาก Night Brother ซึ่งเป็นสมาคมโจรลับในท้องถิ่น โดยธรรมชาติแล้ว Vetkin ผ่านการทดสอบและได้รับแต่งตั้งให้เข้าประจำการในไม่ช้าจากกลุ่มโจร ในขณะที่ Night Brother ช่วยหล่อหลอมทักษะของเขาในฐานะโจร พวกเขายังแนะนำให้ Vetkin รู้จักกับวิธีแห่งขุนนาง เพื่อวันหนึ่ง เขาจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าชะตากรรมที่เขาได้รับ ฉันจะต่อสู้เพื่อความตาย มันคือสิ่งที่ฉันไม่สามารถเอาชนะมันได้ นั่นคือสิ่งที่ Vetkin กล่าวไว้นะครับ อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีนะครับว่า Vetkin เป็นหนึ่งใน Zen Master หรือว่าฮีโร่ของเผ่า Serpent ที่อัญเชิญได้จากคีปของเผ่านะครับ ผมจะพูดในสิ่งที่คุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ทราบ และไปสู่ในส่วนที่ 1 นั่นก็คือ Basic Status หรือค่าสถานะพื้นฐานการอัญเชิญ Vetkin ต้องใช้ข้าว 150 และน้ำถึง 400 เลยนะครับ และใช้หินเพียง 1 แต้มเท่านั้น และ Vetkin มี HP หรือว่าเลือด 450 หน่วยนะครับ ถือว่าไม่เยอะมาก แต่ก็ไม่น้อยเลยถ้าเทียบกับขนาดตัวจ่อยๆของเขานะครับคุณผู้ชม ส่วนพลังโจมตีระยะประชิด จัดอยู่ในประเภท Piercing ซึ่งหลายคนคงสงสัยว่าเป็น Piercing ได้ยังไง คุณสมบัติก็คือมาจากอาวุธของเขาโดยตรงเลยนะครับ และอาวุธของเขาก็คือไสเป็นอาวุธที่มีลักษณะคล้ายสามงาม ในขณะที่พอๆกับดาบ ตัวอย่างตัวละครในภาพยนตร์ที่อาวุธนี้ถูกใช้ก็คือ ลาฟาเอล หนึ่งในสมาชิกของเหล่านินจา ซึ่งมีไซคู่เป็นอาวุธนะครับคุณผู้ชม และพลังโจมตีของเขาก็คือ 12 damage นะครับ ถือว่าพลังโจมตีเบาพอสมควร แต่ว่า Vetkin คือ unit ที่รวดเร็วที่สุดในเกม Battle Realms และบอกเลยครับ Piercing 12 Damage กับ unit ที่รวดเร็วที่สุดภายในเกม ไม่ได้อ่อนแน่ๆนะครับคุณผู้ชมไปต่อกันที่ส่วนที่ 2 นั่นก็คือ ค่าเกราะ ความทนทานและการแพ้ทางนั่นเอง สำหรับ Vetkin ไม่มีเท่าทุนการโจมตีประเภทไหนเลยนะครับ และจะทนทาน Cutting ที่ 50% ทนทาน Piercing Explosive อยู่ที่ 75% ถือว่าถึกเอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ว่าดันแพ้ทาง Blunt Magical และไฟอยู่ที่ 150% ยังไงก็ระวังกันด้วยนะครับ ทนกับของมีคม แต่ดันไปแพ้ค้อนไฟและไสยศาสตร์ นี่มันตำรานักรบไทยชัดๆ โดนทุบจนตาย เหลือแค่จับกดน้ำเท่านั้นแหละครับที่ยังไม่ได้เอามาใช้ สำหรับเผ่า Serpent ไม่มี perk ไหนเลยที่ส่งผลรวมมาถึง unit ฮีโร่นะครับ Vetkin เลยไม่มีเนื้อหาในส่วนนี้ให้พูดถึง เราเลยขอข้ามไปส่วนต่อไป นั่นก็คือส่วนที่ 3 Passive Skill Elastic พลังแห่งความแข็งแกร่ง Passive นี้ทำให้ Vetkin เป็น unit ที่รวดเร็วที่สุดในเกม Battle Realms และการวิ่งของเขาจะไม่เสีย mana สักหยดเดียว ซึ่งเป็นความพิเศษที่มีแค่เขาคนเดียวสำหรับเกมนี้นะครับ ไปต่อกันส่วนที่ 4 นั่นก็คือ Battle Gear หรือว่า Active Skill Bravado ความองอาจจากความแข็งแกร่ง skill นี้จะใช้ mana 50% และเมื่อใช้ skill นี้แล้ว จะมีแอนิเมชันการใช้ skill ของ Vetkin เกิดขึ้น และศัตรูรอบๆ จะถูกเผาผลาญหรือว่า burn mana จนหมดเหลือศูนย์ โดยไม่มีข้อแม้ ซึ่งบอกเลยนะครับ skill นี้แม่งโคตรปวดนะครับคุณผู้ชม การที่ไม่มี mana ใช้มันเป็นอะไรที่หัวร้อนมากครับ บอกเลย มันแย่ยิ่งสักกว่าตาย ก็คือวิ่งตามไม่ได้เนี่ยแหละครับคุณผู้ชม ใครที่มี combo เจ๋งๆ กับฮีโร่ตัวนี้แบ่งปันผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเผ่านี้สักเท่าไหร่ ยังไงก็รบกวนคุณผู้ชมด้วยนะครับ ใครที่ใช้ตัวนี้กับแผนแบบไหนแบ่งปันกันมาได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ เผื่อผู้เล่นท่านอื่นจะได้เอาไปใช้บ้าง อย่าเก็บไว้คนเดียว เพราะว่าเสา Serpent เผ่า Serpent เป็นสายที่แปลกที่สุดในบรรดาสี่เผ่าแล้วนะครับ ผมเคยโดนคนต่างชาติอะเล่น Serpent มากระทืบ เอา Vetkin มากระทืบชาวนาต้นเกมอะพอจะไล่แม่งก็กด skill วิ่งหนีไปเฉย และเสียใจมากทำอะไรไม่ได้บอกเลย พอวิ่งไล่ตามไปผมโดน Musketeer ตั้งป้อมรอ10กว่าตัว คงไม่ต้องบอกนะครับว่าสภาพจะเป็นยังไงต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม กับคลิป Hero Spotlight Vetkin ถ้าชอบหรือเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็กดไลค์ กด subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับข้อมูลก่อนใครเป็นคนแรก ขาดตกบกพร่องตรงไหนกระผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ใครที่อยากได้คลิป unit ฮีโร่ตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย จะพยายามทำผลงานออกมาให้เร็วที่สุดเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมBoonBooเกมมิ่งขอจบการทำคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ